การแบ่งลำดับชั้นพระอัครมเหสีคู่ครองของกษัตริย์แห่งราชวงศ์ไทย ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ เปิดความรู้การแบ่งลำดับชั้นพระอัครมเหสีแห่งราชวงศ์จักรีในกรุงรัตนโกสินทร์ตามโบราณราชประเพณี เมื่อเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยยศพระภรรยาให้มีพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ในพระบรมราชจักรีวงศ์โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดลำดับพระเกียรติยศแห่งพระภรรยาเจ้าและบาทบริจาริกาดังนี้พระภรรยาเจ้าพระภรรยาเจ้าหมายถึงภรรยาของพระเจ้าแผ่นดินที่มีพระกำเนิดเป็นเจ้าซึ่งตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยพระฐานันดรศักดิ์ของพระภรรยาเจ้าได้กำหนดไว้ว่ามีสี่ขั้นคือ 1. พระอัครมเหสี 2. พระมเหสี 3. พระราชเทวี 4. พระอัคคชายา พระอัครมเหสีเป็นพระอิสริยยศพระภรรยาเอกในพระเจ้าแผ่นดินหรือเป็นพระมารดาขององค์รัชทายาทในอดีตนั้นพระอัครมเหสีมีคำนำพระนามแตกต่างกันแล้วแต่รัชสมัยอาทิกรมหลวงบาทบริจาในสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีสมเด็จพระนางเธอโสมนัสวัฒนาวดีพระนางนาถบรมอัครราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นต้นบาทบริจาริกาบาทบริจาริกาหมายถึงภรรยาที่เป็นสามัญชนของพระมหากษัตริย์พระมหาอุปราชและเจ้าฟ้ามีฐานันดรตั้งแต่หม่อมราชวงศ์หญิงลงไปโดยมีคำนำหน้านามว่าเจ้าจอมโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายไว้ในหนังสือสารสมเด็จว่าเมื่อแรกใช้นำหน้าประกอบการเรียกพระสนมที่เป็นคนโปรดว่าจอมพระสนมหรือเจ้าจอมพระสนมแต่เวลาพูดจะย่อตัดคำว่าพระสนมออกเหลือเพียงจอมหรือเจ้าจอมและหากรับราชการจนมีพระราชโอรสหรือพระราชธิดาจะได้เลื่อนเป็นเจ้าจอมมารดาโดยบาทบริจาริกามีลำดับชั้น4ชั้นคือ 1. พระสนมเอก 2. พระสนม 3. เจ้าจอม 4. นางอยู่งานการแบ่งลำดับชั้นพระอัครมเหสีสมเด็จพระอัครมเหสีคือพระมเหสีเอกผู้เป็นใหญ่เหนือพระมเหสีอื่นๆทั้งปวงมีลำดับชั้นดังนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีหรือพระราชินีและเคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีแต่ไม่เคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินสมเด็จพระราชินีพระอัครมเหสีในพระเจ้าแผ่นดินที่ยังไม่ผ่านพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระบรมราชเทวีเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสี ในสมัยรัชกาลที่ 5 ก่อนมีการสถาปนาตำแหน่งพระบรมราชินีนาถขึ้นมา เมื่อมีตำแหน่งพระบรมราชินีนาถแล้ว ก็ไม่มีการสถาปนาพระอัครมเหสีในตำแหน่งพระบรมราชเทวีอีก เสมอด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระอัครราชเทวี เป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีอีกตำแหน่งหนึ่ง พระนางเจ้าพระวรราชเทวี เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่สองพระนางเจ้าพระราชเทวี เป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่สามพระนางเธอเป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่สี่พระอัครชายาเธอเป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่ห้าพระวรราชชายาเป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่หกพระราชชายาเป็นตำแหน่งพระมเหสีลำดับที่เจ็ดเจ้าคุณพระเป็นตำแหน่งพระสนมเอก เจ้าคุณจอมมารดาเป็นตำแหน่งพระสนมเอก เจ้าจอมเป็นตำแหน่งพระสนมเอกสำหรับพระสนมเอกในรัชกาลที่6เจ้าจอมมารดาเป็นตำแหน่งพระสนม เจ้าจอมเป็นตำแหน่งพระสนม จอมมารดาเป็นตำแหน่งพระสนม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ